พี่แดง
ไม่ได้เตรียมน้ำ
อ่ะสวัสดีนะครับ เอฟซีนะครับเนาะ
เอาแล้
ก็ต้องอดอด
ว
อดน้ำ
อ่า
อ่าฮะ
ก็น้ำห้วยมีนะครับ
น้ำห้วยนะ
น้ำห้วยมี
มีนี่มีน้ำใช่ไหม
ไปแย่งกินน้ำกับกระปูเนาะ
อ่าฮะ
อ่า
ปูภูเขาเนาะ
นะฮะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหยางเขาเต็มเลย
นี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศก็ไม่ใช่จะดีเท่าไหร่นะถ้าถ้ามันเดินขึ้นเขานะ
ตรงนี้คือ เขานะเอฟ ซี
อืม
แต่ว่าผมเป็นห่วงพี่แดงมากเลยตอนนี้จะไหวเปล่า
เนาะ
พี่แดงเอายาดมมาไหม
อืมไม่เอาหรอก
มีมียาเนี่ยนั่นนั่นนั่น
อย่ามอง
อ่า
พอ
ยานั้นก็แก้ได้นะ
คนที่จะไม่ถึงก็คือพี่แดง
ยาอะไรนะ
อ่ะ
หืม เอาดีมาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอาดีเหรอ ไม่รู้เอาดี
ฮะ มาขึ้นเขาเอาดีมาไม่งงที่เพลงเลยเนี่ยงงมากนะครับ เอฟ ซี
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เหรอ
ดีหมายถึงว่าเดินขึ้นเขาจะดีดีดีอย่างนี้นะ
อ๋อเอาดีมาเนี่ยนะโอ้เหรอผมนึกเอามาใส่ลาบใส่ก้อยอะไรพวกนี้นะไม่ใช่เห็นไหมเนี่ยโอ้
อ่า
เคล็ดลับเคล็ดลับ
อะถ้าฝนตกมาในงามไส้แล้วเนี่ย
เออนั่นแหละถึงไม่เอาเขาเอาขารถขึ้นไปถ้าฝนตกลื่นเลย
ฮะ เหรอ
ยืดนะฮะ
ใช่
โอ้โห
ไปลุยนะครับ
ลุย
ลุยเลยเหรอ นี่เดินไปอีกสักประมาณระยะกี่กี่กิโล
อย่าบอกนะพี่แดงแค่นี้ก็หอบแล้วนะ
ฮะ ฮะ
<laughs>
เดินระยะไปอีกสักเท่าไหร่เนี่ย
พี่แดงเตรียมยาดมมาหรือเปล่าพี่แดง
อืม โอ้ เมื่อกี้น่าจะเอาข้าวมาด้วยเนาะ
โอ้ย
สั่งข้าวห่อ
นึกถึงข้าวแล้ว
โอ้พี่แดงนึกถึงข้าวแล้วอย่าบอกนะหิวข้าวนะพี่แดง
อืม เอา
เนาะเพิ่งกินมาเองอ๋อไม่ได้นะ
เนาะ
อ่า
เที่ยงนะบ่ายพี่แดงหิวข้าวแน่เลยขึ้นไปถ้าขึ้นไปไม่ถึงพี่แดงก็กลับนะพี่แดงเนาะ
ก็ใช่
อ่า
อ๋อต้องถึงมาแล้วไง
อ๋อไป
อ่า
ไป
อืม
ก็พี่แดงอยากจะได้สาวหลงก็พาพี่แดงไปหาสาวหลง
ก็ เราจะมาดูกันนะครับว่า
สาวหลงนะฮะ มาหาด้วยตัวเองครับ
ไปหาด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
เรามาตามหาอะไรครับอ่า
ไปสาวหา ล่างสาวหลง
อ่า
ใช่นะครับ
โอ้
แต่วันนี้คงจะถึงหรือไม่ถึงไม่รู้นะ
ชันแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ถ้าไปไม่ถึงนี่เห็นไหมถ้าเราขึ้นไปนี่ถ้าเป็นล้อเห็น
อ่ะ
ใช่
ไหมรถที่เขาขึ้นน่ะสังเกตดูล้อ
อืม
โอ้
นะ พี่แดง
อันตรายอยู่นะ
นี่เขาขึ้นไป
ใช่ นี่รถที่เขาขึ้นเห็นไหม
ใช่
โอ
ล้อน่ะรอยล้อน่ะพี่แดงมันจะเป็นเหมือนของย่าหนิง
้ อ่า
ใช่
แต่ของท่านภูมันเป็นล้อแบบนั้นมันไม่ได้
เอาได้ได้
มันก็จะลื่นนะไม่ได้
มันก็ดันกันขึ้นไป
โอ้ยดันอะไรเฉพาะพี่แดงมันก็ลื่นแล้ว
อืม โอ้โห
เขาใช้ล้อแบบนี้ขึ้นเขา
มันต้องอ่าถ้ามาคนเดียวอ่ะขึ้นแบบนั้นได้อยู่แต่ซ้อนกันนะอันตรายอยู่
อ่ะ
ใช่มันต้องมีล้อแบบแต่ตอนนั้นย่าเอาคนคน
พี่แดงเป่าปากแล้วเลยสิ
อืม
พักก่อนไหม
ไม่พักไป
เนี่ย
พี่แดงไหวไหมพี่แดง
เรื่อยๆนะ
เหงื่อทนแล้วสิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
หายาเตรียมถ้าไม่มียาดมก็
ฮะ
ไอ ไข่มดแดงขยี้ขยี้เดี๋ยวให้พี่แดง
ไข่มดแดง
หมูตัวมดแดงเลย
อ๋อเหม็นนะสิ
ให้พี่แดงดมแก้แก้ลม
เหม็น
นะครับมาดูนะครับ
แก้เป็นลม
เอฟซี
โอ
ว่า
้
พี่แดงจะ
ไปแย่ไข่มดแดงไหมเนี่ย โอ้
เห็นไหมดิทางเขาขึ้นเห็นไหมรถเขาเนี่ยมันจะ
โอ้โห
พี่แดงอะไรอยู่ข้างหลังสัมภาระหนัก
ท้าเป็น
อ่า
ไหม
ไม่หนักเท่าไหร่หรอกตอนเนี้ย
โอเค <laughs> เอาแล้วครับ เอาหายใจแรงแล้วนะ
เอาแล้ว
เอฟ ซี
เอาแล้วสองคนนี่
อ่า
อ่า
ลุ้นกับพี่แดง จะถึงไหมนี่เนาะพี่แดง
โอ้ มันก็ชันเหมือนกันนะประมาณอ่าความชันประมาณสี่สิบห้าองศา
ยังไม่ได้
ครับ อันนี้คือเป็น
ยัง
ถึงสี่สิบองศา
พี่แดง
ตัวยาวเลยนะ
นะครับเนี่ยสี่สิบองศาถึงสี่สิบห้าองศา
พี่แดง ยังถ้าเขาเอารถขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาสบายเลยนะนี่
เออสบายที่ก็บอกไม่เอารถมา
จริงเหรอ
เฮ้ยถ้าเป็น
ถ้าภูคิดว่ายังไง
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็
มันก็อันตราย
ถ้าภูขึ้นไม่ได้หรอก
ตาย
อันขึ้นไม่ได้จริงๆ
เนาะ นี่
ฮะ
มันชัน
เพราะว่าถ้าภูน่ะเป็นรถล้อล้อไม่ใช่ล้อ
ไม่มันก็ไม่ได้มีลื่นเนี่ยมันเป็นไอ้ถนนแบบนี้
หนาม นี่ เขาใช้ล้อแบบนี้นี่ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
โอ้ มีแต่ไม่ได้อย่างเดียวแหละ
มันมีล้อ
แต่เดินเนี่ยมันจะไม่ได้มากกว่า
<laughs> พี่แดงเอาแล้ว
ฮะ
เริ่มแล้วกระเป๋าเบาๆนะครับ
อืม
จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อ่า
<laughs> ตอนนี้มีอาการแล้วเจ้าภูมีอาการแล้ว
อืม
นั่งพักก่อนไหม
ไม่หรอก
ไม่หรอก
ก็ค่อยไต่ขึ้นไป
เดี๋ยวมันจะมืด เนาะพี่แดงเนาะเดี๋ยวมันจะมืดเนาะ
แต่ขาลงนี่มันน่าจะยากขึ้นไปอีกนะเนี่ย
ฮะ
ขาลง
เดี๋ยวมันจะมืดเนาะพี่แดง
ขาลงง่ายๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย
ไม่ง่ายหรอกถ้ากลิ้งไปนะมันก็ไม่ง่าย
นะ
โอ้โหหน่อไม้ดูหน่อไม้
เออ
ตอนกลับเอาหน่อไม้ไปด้วยถ้าภู
เหรอ
อันนี้น้ำมันป่าเนาะ
เออหน่อไม้ป่าหน่อไม้ไร่
โอ้ มันอร่อยเหรอหน่อไม้
นี่ เฉพาะตรงนี้
ที่ที่ตะวันเข้าไปหา
ถ้าภู เฉพาะตรงนี้ก็ขึ้นมาไม่ไหวแล้วเนาะนี่ชันตรงนี้เนาะ
ฮะ ว้ายรถโอ้โหแรงจะตาย
รถแรงยังไงแต่ล้อมันเป็นไม่ใช่ล้อหนา
เออ